เจาะลึก SOFI FinTech กระทิงดุ SOFI ร่วง 6%แต่ volume เข้า 135 ล้านหุ้น รายใหญ่เก็บของ Bullish Divergence มาแล้ว เตรียมพุ่งรอบใหม่ สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักลงทุนสายฟินเทค วันนี้ใครเห็นราคา SOFI แล้วตกใจบ้างครับ ร่วงลงไปถึงลบ 6.15%ปิดที่ 27.78 ดอลลาร์ แต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งถอดใจครับ เพราะถ้าเราดูไส้ในวันนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น นั่นคือ volume การซื้อขายที่ทะลักออกมาถึง 135 ล้านหุ้น จากปกติแค่ 73 ล้านหุ้น และกราฟกำลังส่งสัญญาณ bullish divergence นี่มันคือสัญญาณการเขย่าเม่าเพื่อเก็บของของรายใหญ่หรือเปล่า มาแกะกราฟกันครับ ก่อนจะกลัวการย่อตัว เราต้องดูภาพใหญ่ครับ Outperform Market ปีนี้ SOFI คือผู้ชนะครับ ราคาขึ้นมาจากจุดต่ำสุดที่ 8.60 ดอลลาร์ มาไกลมาก และยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน แบบขาดลอย เทรนด์ใหญ่คือ strong bullish ครับ Fundamentals พื้นฐานก็แน่นปึก EPS อยู่ที่ 0.56 ดอลลาร์ และ PE 49.61 สำหรับหุ้น Growth ถือว่าสมเหตุสมผลครับ Market Cap 33.5 พันล้าน ยืนยันว่าไม่ใช่หุ้นปั่น แต่เป็นฟินเทคยักษ์ใหญ่ที่กำลังโต ทำไมผมถึงมองว่าการลงครั้งนี้เป็นโอกาส 1. Accumulation Volume การที่ราคาลง 6%แต่ volume มหาศาล 135 ล้านหุ้น แปลว่ามีคนขายเยอะก็จริง แต่ก็มีคนรับซื้อเยอะมากเช่นกันครับ ใครรับ รายย่อยไม่มารับไหว น่าจะเป็นกองทุนหรือสถาบันครับ 2. Bullish Divergence ราคาทำ low ใหม่ Day low 26.94 ดอลลาร์ แต่ indicator บางตัวเริ่มยกฐานขึ้น Bullish Divergence นี่คือสัญญาณเตือนว่าแรงขายใกล้หมด และเตรียมกลับตัวครับ The Test ราคาตอนนี้ 27.78 ดอลลาร์ ปริมปริมอยู่ใต้เส้น 50 วันที่ 28.19 ดอลลาร์เล็กน้อย ถ้าสัปดาห์หน้าดึงกลับมายืนเหนือเส้น 50 วันได้คือสวยมากครับ ใครจ้องจะเก็บ SOFI ฟังทางนี้ครับ แนวรับหรือ buy zone จุดวัดใจคือ day low ล่าสุดที่ 26.94 ดอลลาร์ครับ ถ้าลงมาทดสอบแถว 27.00 ดอลลาร์ แล้วไม่หลุด คือจุดสะสมที่ความเสี่ยงต่ำมากครับ Stop loss สั้น แนวต้านหรือ Target เป้าหมายแรกคือการกลับไปยืนเหนือเส้น 50 วันที่ 28.19 ดอลลาร์ครับ ถ้าผ่านได้เจอกันที่แนวต้านหลัก 30.48 ดอลลาร์ และ Year High ที่ 32.73 ดอลลาร์ครับ สรุปนะครับ SOFI คือหุ้นดีที่กำลังย่อตัว สถานะภาพใหญ่ bullish แข็งแกร่ง แต่ระยะสั้นพักตัวแรง กลยุทธ์ Buy on Dip แถวแถว 27 เฝ้า volume ไว้ครับ ถ้าแรงขายเริ่มหมด ราคาจะดีดกลับแรงแน่นอน คำเตือนนะครับ ติดตามข่าวกลุ่ม Lending และ FinTech ด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวลบมากระทบอาจจะซึมยาวได้ เพื่อนๆคิดว่า SOFI จะทำ New High ทะลุ 33 ดอลลาร์ได้ก่อนสิ้นปีไหมครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ